บรรยากาศ ฝนตกบ่น้อเนาะ พุ่นนะ ตกบ่น้ออย่าพึ่งตกเด้อ อย่าพึ่งตกนะ เออคุณทิมเตรียมตุ เตรียมตุเตรียมเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้ว เตรียมเตาอีกต่างหาก สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ วันนี้มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะทุกคน ลมวีวีน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ถามพยากรณ์อากาศประจำบ้านก็ว่า ฝนบ่ตกว่าซั่นว่า <laughs> เนื่องจากว่ายายเพ็ญกับคุณทิมเนาะค่ะเนาะแล้วก็กับ อ่าหลานสาวแล้วก็น้องสาวจะพากันกินข้าวนี่ค่ะ ทุกคนค่ะ กินข้าว อยู่ข้างนอกนี่เนาะค่ะเนาะ คุณทิมเตรียมโต๊ะไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมแก้วเตรียมหยังเรียบร้อย ช่วงนี้มีวันหยุดหลายมื้อเนาะค่ะเนาะ อ่ะก็เลยจะพา พาหลานพาน้องสาวเนี่ย มาย่าง กุ้งย่างปลาหมึกกันค่ะทุกคนค่ะ คุณทิมเตรียมเตาไว้เรียบร้อยแล้ว ยายเพ็ญก็เฮ็ด น้ำยาขนมจีนคือนะ หม้อมือเริ่มเลย แต่ว่าปลาหมึกกับกุ้งยังพันเอามาเนาะค่ะเนาะ รอน้องสาวยังบ่ทันได้มากันค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่ายายเพ็ญเริ่มหิวเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายเพ็ญจะกินขนมจีน ขนมจีนน้ำยาห้องทองรอก่อนละค่ะนี่ โอ้ยเสียว เสียวคุณทิมค่ะทุกคน เสียวคุณทิมก่อไฟ <laughs> เริ่มละ ฮัลโหลคุณทีมเนาะสวัสดี เอฟ ซี
Hello, สวัสดีครับ
เราเป็นคนติดเตาเนาะค่ะเนาะติดเตาให้ร้านจะน้อยร้านสิเอาปลาหมึกกับปรุงลงมาค่ะทุกคนค่ะ ก็อื่นยายเพ็ญกกราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกกำลังใจเด้อค่ะเนี่ย ควรอุดเอาเลย ที่แรกเราสิเอาเตาไว้ด้านในเด้ยายเพ็ญว่า อ่าเอาออกไว้ด้านนอกดีกว่าเนาะ ยายเพ็ญสิห้องทองอืม ห้องทองก่อนล่ะค่ะ หิวแล้วเนาะค่ะเนาะ ขนมจีน อยู่นี่อีกเนาะค่ะเนาะ น้องสาวยังไม่ทันได้มากัน ลองท้องก่อน น้ำยาปลานิลค่ะทุกคนค่ะ น้ำยาปลานิลละกะใส่เลือดไก่ใส่คอไก่เนาะค่ะเนาะ นะ ทุกคนเถอะ ยังไง Not now, not now. Yeah, not come yet. ไม่อุดเอาเลย ไปเอาน้ำยาก่อนค่ะทุกคน ตักมาไทยเลยค่ะเด้อ หมอมาเริ่มเลย อืม คอไก่ เลือดไก่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ่มีลูกชิ้น อย่าเพิ่นบ่บ่ได้ใส่เนาะค่ะเนาะ มีอยู่แต่ว่าอย่าเพิ่นตั้งใจ บ่ใส่ ว่าเลือดไก่กับคอไก่มันหลายแล้ว หวังว่าฝนสิบ่ลงเนาะค่ะเนาะ <laughs> เนาะห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะโนเลนเฮ้ย พยากรณ์อากาศว่า ไม่มีฝนว่าซั่นว่า คุณทิมเนาะค่ะเนาะพยากรณ์อากาศ <laughs> ผักยายเพ็ญ เมื่อกี้ลมยันผักเหี่ยว ทุกคน โหระพาพร้อม มีโหระพามีกะหล่ำ มีถั่ว ห้องทองก่อน รับบรรยากาศ นอกบ้านเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่า เอฟ ซี ได้เมนูหยังกินข้าวแลงเนาะค่ะ วันหยุด ติดต่อกันหลายมื้อไปเที่ยวทางไหนกันจังไดก็ ระมัดระวังเด้อค่ะเด้อค่ะขับรถขับลาก็ขอให้ ค่อยไปค่อยมาเนาะค่ะเนาะขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ สุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ อย่าเพิ่นบ่ได้ไปไสดอกค่ะ อยู่บ้านนี่ล่ะ อืม อืม อร่อย ไปใส่แล้วคุณทิม สงสัยไปบอกให้หลาน เอากุ้งเอาปลาหมึกมาแล้วค่ะ แล้วติดเตาเมื่อกี้ยังเป็นตกใจหมด ที่เรียกแล้วว่า สิไปย่างอยู่เตาว่าใส่แก๊สของเราอยู่ด้านหลังพุ่นเนาะค่ะเนาะอย่าเพ่นว่า ยกเตาน้อยเตาถ่านมานี่ดีกว่าง่ายดี กับเกียร์หลายเฮง โหระพา คิดอยากไปหาเห็ดเพาะได้ยายเพ็ญนะ เห็นเขาเจ้าได้เห็ดเพาะหลายๆยายเพ็ญอยากไปหาเห็ดเพาะ แต่ว่าบ้านยายเพ็ญจะไปหาหม่องใดล่ะตอนนี้เขากำลังไถนากันค่ะทุกคนค่ะไถนา ไถนาหุดเนาะค่ะเนาะ ไถไปสู่หม่องสู่บนเลย มันมีหม่องหา อืม ไถหมดล่ะ จะได้กินกันนอกจากซื้อเอาเนาะค่ะเนาะ <laughs> อร่อยอร่อย ป้ายายเพ็ญบ่ได้กินจากมือเลยเนี่ย น้ำยาปลานิ่นตัวบ่อย่างใหญ่เลย นัวนัวนัว เกม inside room เนาะ อืม ขณะนี้หกโมงครึ่ง หกโมงครึ่งก็ยังบ่ทันได้มืด นะฮะนี่
Mm.
six thirty but not black.
Mm, getting there.
อืม สิอิ่มก่อน ย่างปลาหมึกย่างกุ้งเลยบัดนี้ อืม บรรยากาศดีมาก ลมน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ลมน้อยๆ
You need your menu hot again, or?
No, I think okay. Still warm. No wind. <laughs> Little bit wind. อืม อันนี้คือแหนมหมูเนาะค่ะเนาะ แหนมหมู อืมซื้อมาไว้ให้น้องสาวกินกับเบียร์ วิอร่อย นกเขาห้างค่ะ ทุกคนมันก็เลยเงียบแน่เนาะค่ะเนาะเนาะอันนี้ bird inside room already
Yes, good, quiet.
ก่อนหน้านี้ <laughs> นกหลาย เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย อืมเมนูมักเนาะค่ะเนาะอืมอาทิตย์หนึ่งบ่ได้กินนี่โอ้ยจะขาดอิหยังไปจักอย่างอืมอร่อยอร่อย โดนๆเนาะค่ะเนาะ
What have to barbecue? Just prawn?
ฮะ
What have to barbecue? Just prawn?
Prawn and uh, another one
What's the other one?
เมนูเทียนไร
Oh,
เอตพุท
oh,
อืม
well, you want me to start cooking some?
เนี่ย tell tell แก้ม come out she don't know you uh start already สิไปเอิ้นหลานมาเนี่ยทานเริ่มอันนี้ล่ะ ลุงเพิ่นก็อยากสิย่าง อยากสิย่างให้ทุกคน อยากเฮ็ดซอยเนาะค่ะเนาะ <laughs> เราอยากเฮ็ดซอยอืมจนหน่อยน้องสาวมากก็สิเปิดเพลงเนาะค่ะเนาะเปิดเพลงที่นี่บ่สะดวกกับยายเพ็ญน่ะทักทายกับพี่กับน้องปานใดเพราะว่า เพลงมันเสียงดังติดลิขสิทธิ์ค่ะยายเพ็ญก็เลยเอ่อทักทายช่วงนี้เลยเนาะค่ะเนาะช่วงที่ยังบ่ทันได้มีเพลงเนาะค่ะเนาะอืม ลมหายไปดิ ลมหาย ก่อนหน้านี้ส่งคือจังฝนจะตกเลยค่ะทุกคนค่ะ อ๋อลมวีวี อืม ลมวีวีส่งคือมากเลย ใบไม้พัดกระจายเลย อืมเดี๋ยวเป็นกวาดแล้วรอบนึงเนาะค่ะเนาะนี่ มาทักทายเลยค่ะเด้อ กับบรรยากาศกินข้าวยามแลงนอกบ้าน กะว่าสิ รับบรรยากาศลมเย็นๆเนาะค่ะเนาะ ว่าลมบ่ค่อยมีเลยค่ะนี่ คุณทิมเริ่มแล้ว เอามาล่ะ เอากุ้งกับปลาหมึกมาแล้ว อืม อืมอร่อยเลย อืม แซ่บหลาย โอ้ยคลิปยาวเลย ข้าจะแซ่บขนมจีนเนาะค่ะหมดประจานเลยค่ะทุกคน อืม ชั่วอร่อย แต่ว่าจะได้ลาพี่และน้องก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพอกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเลยค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคุณทีม
Let it go. Goodbye.
บ๊ายบาย